ตรงๆหน่อยไหม
สวัสดีทุกท่านนะกาแฟกลมกล่อมสายพันธุ์พระราชทานสวัสดีครับ ร้านกาแฟลูกกำนันตาม CHANAVEE มานะฮะเชิญครับผม คนเต็มร้าน ไม่ใช่หน้ามานะผมไม่มีปัญญาจ้างหรอกแต่กาแฟเขาอร่อยจริงๆน้องเกื้อก็ทำให้หยุดเลยเป็นบาริสต้าพี่ไก่สวัสดีครับสวัสดีครั้งครับ สวัสดีพี่โรจน์
อ๋อสวัสดีครับ
ผมต้องบอกก่อนร้านกาแฟลูกกำนันเรานะครับท่านจะชอบโต๊ะพลาสติก โซฟาโต๊ะไม้หลังร้านหลังร้านเรามี option แถมให้นะครับน้องมาแชร์กับก๋วยเจ๋งนั่นเองนะครับแล้วก็แมกไม้ธรรมชาติแต่วันนี้ขอเจอพี่ชายพอดีเข้าไปคุยหน่อยดีกว่า ขออนุญาตนะครับพี่โรจน์พี่โรจน์
เชิญครับเชิญ
นานๆเจอที
ครับผม
พี่โรจน์แนะนำตัวหน่อยขอชื่อจริงนามสกุลให้คนเขารู้หน่อยพี่
เอ่อแถวบ้านเรียกพี่โรจน์นะครับแต่ชื่อจริงพิพัฒน์พูลเกิดนะครับ
พิพัฒน์ภูลเกิด
ครับผม
เอางี้ดีกว่า ผลงานพี่มันเข้าตาผมเอาบอกตรงๆนี่รายการผมผมจะทำอะไรก็ได้นะฮะ
ครับ
พี่ถ้า เล่น อาร์ โอ วี กันจะรู้ใช่ไหมมีสาย support สาย mage สายเวทแต่พี่โรจน์แม่งตัวแท้ง
โอ้โห
แม่งตัวแท้งจริงๆท่านผู้ชมเออพี่โรจน์ทำไมเราถึงเป็นสายบู๊สายตัวแท้งตัวเปิดอย่างนั้นน่ะ
ครับ ชอบครับ ชอบมากชอบชอบครับเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยตรง
ง่ายๆเลย แล้วผลงานเขาอ่ะผมชอบคือเขา present ความพี่ของผมว่าเขา present ความเป็นตัวของเขา
ครับ
และคนที่ทำสายแบบบูบูแบบเนี้ยมันยากเหตุผลที่เขาไม่ทำเลยเพราะว่ากลัวจะมีปัญหาคนนู้นคนนี้อ่ะพูดตรงๆเลย
ใช่ครับกลัวปัญหา
ไปจะไปโดนผู้ใหญ่ไปโดนใครหรือเปล่าผู้มีอำนาจหรือเปล่า
ใช่ครับ
พี่ไม่กลัว แต่พี่กลับชอบ
ก็ ชอบมากด้วยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยเราก็ต้องเอ่อมีจรรยาบรรณของผู้สื่อข่าวเนาะ
อืมครับ
เสนอในแนวที่ถูกต้องแล้วก็ไม่บิดเบือนข่าว
อืม
แล้วก็เรื่องของเรื่องคือว่าพระประแดงสมุทรปราการต้องดีขึ้น
อืมครับ
เท่านั้นเอง
หลักๆคือแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะพี่โหบางทีพาดหัวข่าวซะแบบไม่ตรงกับเนื้อเลยแต่พาดหัวข่าวกะเอามันเรียกเรตติ้งให้คนเข้าไปกดดูจำนวนยอดวิวอะไรผมว่ามันพอไปอ่านเนื้อข่าวปุ๊บคนละเรื่องเลยพี่พี่ทำแบบนั้นหรือเปล่า
อืม อ๋อ ไม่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 ของผมนี่คือเราจะจบด้วยคลิปนะครับเพราะว่าเราต้องไปเจอเหตุการณ์จริงด้วยแล้วก็ผู้เดือดร้อนจริงด้วย
อ๋อพี่เลยทำเป็นแนวคลิปมากกว่า
ใช่ครับก็คือเสียงที่เอ่อขอความช่วยเหลือมานี่คือต้องเป็น คนที่ต้องการให้เราช่วยจริงๆแล้วก็เวลาเราทำงานจริงนี่ก็เห็นจากในภาพข่าวใช่ไหมฮะ
ครับ
เราชนทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นใครถ้าคุณทำผิดคุณก็ต้องเจอกับ ผมนี่แหละ
หมายถึงเรียกอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ถ้าคุณทำผิดคุณก็ต้องมาพบกับความถูกต้องมันก็ต้องปะทะกันแต่เราไม่ได้แบบถึงขั้นฆ่าแกงกันเหมือนยุคบางระจันไม่ใช่
ใช่ใช่ ไม่ใช่ครับ
คอแห้งขออนุญาตกินกาแฟลูกนั้นครับ เทคนิคนี้มาได้จากพี่หนุ่มกรรชัยน่ะนั่นแหละของกระแส คอแห้ง signature กาแฟลูกกำนัน สายพันธุ์พระราชทานอร่อยอร่อย
ปลูกปลูกเองบนไร่ด้วยนะ
จังหวัดตากเอาพูดง่ายๆที่พี่โอ๊ตพูดอย่างนี้หมายถึงเราปลูกเองเก็บเกี่ยวผลผลิตเองและก็นำมาผลิตขายเองด้วย
ใช่
นี่ สกัดเย็นแบบกล่องแบบเมล็ด
อืม
<laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้า <laughs> อ่ะพี่โรจน์
ครับผม
คือ เอฟ ซี ของผมนะ ผมถามว่าบอกเลยว่าก็จำนวนเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ที่แบบชอบแบบแนวนี้เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำข่าวออกมาบางทีก็แบบ คือไม่กล้าคือเต็มร้อยบอกแค่เจ็ดสิบ
อืม
แต่พี่โรจน์นี่โหมาแบบฉีกถือว่าฉีกมากแบบเต็มร้อยนี่บอกไปเก้าสิบห้า
ใช่ครับ
ซึ่งต่างจากตอนแรกๆที่พี่โรจน์เปิดตัวผมเห็นอยู่โอ้ร้อยเต็มร้อยซึ่งอันนั้นก็น่ากลัวนะซึ่งมันซึ่งในฐานะพวกน้องๆอย่างผมเนี่ยโอ้พี่จะเป็นอะไรหรือเปล่าวะแต่หลังๆพอพี่เซพอลดมาสักห้าเปอร์เซ็นต์เออผมรู้สึกว่าเริ่มเห็นความลงตัวแล้วมันรู้สึกว่าถูกโฉลกถูกชะตากับผมเลย
ก็ ครับ อืม เพราะว่าของผมก็มีเอ่อฝ่ายกฎหมายนะครับคอยคอยดูแลเรื่องการออกข่าว
อืม
ก็คนไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกครับเนี่ยฮะเจ้าของร้านกาแฟนี่แหละครับ
นายหมวดตรี
ไพศาลครับเติมวัฒนพัฒน์
ครับ กำนันเจี๊ยบ
ตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีพมด้วย
พอมอคืออะไรบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
อ่าพม เดี๋ยวนะ
คือมันยาวอะบอกตรงๆผมเองผมยังจำไม่ได้เลยแต่ว่าเป็นตำแหน่งไม่น่าเชื่อท่านจะได้เป็นที่ปรึกษาแบบมันคือการเมืองใหญ่นะแต่ตรงส่วนนั้นนะนะ
มันยาวมันยาวมันยาวแต่ ใช่
แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องกำนันเจี๊ยบบ้างดีกว่าเห็นตอนนี้ท่านที่ผมได้ข่าวมาไม่รู้จริงเท็จหรือเปล่านะที่บอกว่ามาเคลียร์เรื่อง เจ้าหนี้เงินกู้ดอกเด้งอะไร
อ๋อ
ผมว่าไม่มีใครกล้าทำอ่ะแต่ท่านสามารถคือให้มันแบบมาเห็นจุดกึ่งกลางได้อ่ะคือบางคือบางคนในฐานะที่แบบเป็น ลูกหนี้
อือฮึ
ผมเคยผมก็เคยกู้ดอกเด้งแบบนี้แต่มันจ่ายมันจ่ายไม่หมดพี่
ครับ
เออแล้วท่านกำนันเจี๊ยบที่ผมได้ยินข่าวเป็นงั้นจริงไหมมาเคลียร์ให้
ใช่ ก็คือใครเดือดร้อนมาเนี่ยเรื่องเอ่อเงินนอกระบบนะครับแล้วผมก็คอยทำข่าวตรงนี้ด้วยก็คือคอยติดตามอยู่นะก็คือว่าเอ่อบางคนเนี่ย
อ่า
กู้อ่ากู้ไปจำนวนหนึ่งผ่อนทบต้นทบดอกแล้วก็ยัง ยังไม่หมดสักทีหนึ่งก็คือ
อืมจ่ายดอกจนเกินต้นไปแล้วเรื่องเนี้ยผมก็เคยเป็นอ่ะ
ใช่ครับ ก็คือเราก็เรียกทางเจ้าหนี้ลูกหนี้มานั่งเคลียร์กันถ้าเกิดเคลียร์กันไม่ลงตัว ก็ต้องเดิน ด้วยแนวกฎหมายครับ
เดินไปตามกฎหมายต้องเรียกอย่างนี้ไม่ได้ใช้อิทธิพลนะแต่ส่วนใหญ่ผมบอกเลยที่ทางท่านกำนันเคลียร์เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือมันลงตัวจริงๆ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าในฐานะลูกหนี้เนี่ยผมมันมันจ่ายจนเกินต้นไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วอ่ะแต่ทางเจ้าหนี้ถ้าเกิดตกลงโอเคได้มันก็จะสวยทั้งคู่
ใช่ ใช่
ไม่มีใครกล้าทำ
ใช่ครับเนี่ยเพราะว่าทางพี่กำนันเนี่ยเขาได้แหนบทองด้วยนะ เป็นกำนันแหนบทองของทมนอง ของพระประแดงเรา
ถ้าไม่เจ๋งจริงไม่ได้นะรางวัลนี้ผมบอกไว้ก่อน
ไม่ได้ครับไม่ได้ เพราะว่าหลายๆคนที่เดือดร้อนมาไม่ใช่ว่าเรื่องเงินกู้อย่างเดียวนะครับ ทั้งโดนกลั่นแกล้งโดนรังแกอะไรมานี่แกช่วยหมดเลย
แล้วไอ้เรื่องที่มันเกี่ยวกับรถบรรทุกวิ่งเกินอะไรเนี่ยท่านก็มีส่วนช่วยตรงส่วนนี้หรือเปล่า
ครับ เอ่อท่านเป็นตัวตั้งตัวตีเลยครับทำ เอ็ม โอ ยู กับนายกวัชระเติมวัฒนพัฒน์เนี่ยก็คือ
อืม อ๋อนายกโจ้เรา
ลุยกัน นายกโจ้เราเนี่ยครับก็คือทำ
อืม
เอ็ม โอ ยู ร่วมกับจราจรของพระประแดงเลย แล้วก็ลงจับกันจริงเลยลุยกันจริงเลยทุกวันนี้ดูตามสามแยกสี่แยก อ่าเขาเรียกอะไรนะสามแยกมารยาทดีใช่ไหมตรงนั้นนะดูได้เลยครับ
ดูยังไงไม่รู้ดูยังไงเข้าไปดูในสื่อบอกชื่อสื่อไม่ได้เดี๋ยวแจ็คพอตนะ เข้าไปดูเลยว่าพี่โจ้อะมันเป็นรายการที่มันแบบเรียลลิตี้เราเห็นจริงๆว่าเราไปดูจริงๆว่ามันลดหายไปจริงๆเพราะนั้นนะครับเราไม่ได้แบบไปต้องการเปิดตัวหรือเป็นศัตรูใคร
ครับ ใช่ ครับ
เราแค่หาความถูกต้องแค่นั้นเองถ้าท่านไม่ทำผิดนะมันทุกอย่างนี้ผมว่าโลกมันจะสวยงามมากขึ้น
ใช่ สวยครับสวยพระประแดงสมุทรปราการจะน่าอยู่เยอะเลยครับ
ใช่ถึงแม้เราจะมีแรงเป็นตัวเล็กตัวน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเกิดวันนี้เราได้ลงมือทำแล้วผมเชื่อถ้าช่วยกันจริงๆเนี่ย
ครับ ครับผม
มันก็จะดีขึ้นนั่นเอง
ดีดีมากๆเลย
พี่เดี๋ยวรอบหน้าผมนัดพี่โจมาอีกได้ป่ะพี่โรจน์มาอีกได้ป่ะ
ครับ อ๋อยินดีเลยครับยินดีครับ
พี่ที่น่ารักผมนั่นเองนะครับอ้าวสุดท้ายนี้มาพูดถึงเรื่อง signature ดีกว่ากาแฟลูกนั้น เอาในเอาตามรสชาติพี่โรจน์เลยนะเป็นยังไงบ้าง
ถามถึงรสชาตินะครับเพราะว่าถ้าเกิดวันไหนไม่ได้ทานเนี่ย ลำบากใจเหมือนกันนะไปไหนลำบากเลยคือว่าแบบมันชอบติดในในความหอมแล้วก็
อืมใช่
แล้วก็ความเข้มข้นนี่ ทำข่าวมันเลย
<laughs> ไม่ใช่ดีดแต่มันคือจุดลงตัวแห่งความกลมกล่อมนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะกับร้านกาแฟลูกกำนันและนี่แหละก็คืออีกสถานที่หนึ่งกับอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของเมืองพระประแดงเรานะครับไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดถ้าท่านทำในเรื่องที่มันถูกต้องและยุติธรรมไม่เอาเปรียบใคร
ครับ
ผมเชื่อเลยจุดจุดนั้นเมืองเมืองนั้นอ่ะจะมีความสงบสุขร่มรื่นทุกคน happy กับทุกคนหน้านั่นเองนะครับฝากไปด้วยนะครับขอบคุณพี่โรจน์มากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับวันนี้ผมพี่โรจน์นะน้องเกื้อพี่ไก่จบอยู่ที่ร้าน
กาแฟลูกกำนัน
เพชรถึงซอยสองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะมาบอก signature อร่อยๆกาแฟหอมกรุ่นแบบนี้กับเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับ
พี่นี่แม่งก็โตแทงเอาบอกตรงพอตามแล้วเฮ้ยมันไม่มีใครกล้าทำ
มันชอบ
เฮ้ย
มันชอบ
พี่โรจน์แม่งกล้าทำเว้ย
ยากกว่านี้ก็ทำก็คือขอให้เอ่อ ความยุติธรรมความถูกต้องมาได้หมด
ถูกต้อง เจ๋งจริงๆ
ขอบคุณคุณพี่ CHANAVEE ด้วย